สวัสดีครับพี่น้อง ครับผมหลังจาก ส่งงานนะครับเฮ็ดงานเร่งมา เฮ็ดงานสอดแจ้งสองคืนต่อกันครับ มื้อนี้ส่งงาน ช่วงบ่ายสองบ่ายสามครับ บ่ายสองส่งงานแล้วก็เลย นี่ครับ ถ้า ของใหม่นี่ไปเจิมครับ ถ้าของใหม่ไปเจิม แต่ว่า บ่ได้ถ่ายคลิปครับบ่ได้เอากล้องติดหัวติดหมวกไปนำเนาะครับเนาะเพราะว่าฝนตกครับตอนนี้ฝนตกอีกครับฝนตกแห้งเติมครับ ครับผม เจิมแล้วครับสองแต้มครับ พอเวลามันจอครับมันค่ำถึงฝนก็ตกครับ ย่านคนเป็นแนวใหม่ครับ <laughs> โดนๆจังไปตากนะครับเนาะย่านคนเป็นแนวใหม่ ครับหลังจากแปลงร่างแปลงโฉมมาแล้วครับ แต่ว่าก็เสียดายครับมีตำหนิอยู่สองจุดครับ ตำหนินี่แก้บ่ได้ครับต้องถากลงอย่างเดียวครับ ถากลงอย่างเดียว ครับ นี่ครับผลงานครับ <laughs> เอาไปเจิมมาหันครับออกไปเบิ่งเลาะเบิ่งน้ำน้ำครับ เลาะเบิ่งน้ำแกงน้ำ แต่ว่าก็ น้ำแกงก็บ่ได้ถ่ายแล้วครับฝนตก ฝนตกข้ามทางนะครับฝนตกลิ้น ครับเบิ่งท้องฟ้าครับ ตก วันนี้ว่าสิมาถอนขน ย่างลองเบิ่งครับ ย่างเกลือมักกระเทียมสูตรบ้านๆสูตรบ้านสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมนี่แหละครับ สองเตรียมครับพอได้ยำครับบ่ได้ไปหลายมื้อครับช่วงนี้งานเร่งงานรัดตัวแห้งครับ ผม มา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 เสนอมาลองเมนูย่างครับวันนี้กรอบๆลองเบิ่งครับ อีสานบ้านเฮา สมัยตะเก่าตะเขาก็สิแนวนี้ล่ะเนาะครับเนาะมาตะทงตะทา ผู้เฒ่าตะกี้ก็เห็นเพิ่นใส่ปืนแก๊ปล่ะครับแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยเนาะ ปืนแก๊ปตะกี้สมัยปืนแก๊ปเนาะครับเนาะไปให้ไปหน้าพ่ายไปนำ ไปนกมากอะ ซ้ำนี่ก็สิแม่นลาบล่ะครับสองตัวจังซี่ มันสมัยตะกี้เนาะครับเนาะผู้เฒ่าทางอีสานเฮาส่วนมากสิลาบใส่ สับใส่ก้านกล้วยนะครับเนาะ สับใส่ก้านกล้วยก้านกล้วยนวล สับใส่ก้านกล้วยลาบเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า บางคนก็เข้าใจว่าใส่ก้านกล้วยได้นกมาหน่อยใส่ก้านกล้วยให้มันหลาย <laughs> บางคนก็ว่า ถ้าใส่ก้านกล้วยนี่นกมันสิบ่เป็นอันมันสิบ่นั่นไหมครับมันสิเป็นผุๆคันใส่ก้านกล้วยนะมันสิบ่เป็นเนื้อเอเละถ้ามันใส่แต่ตัวนกอีหลีมันสิเป็นเนื้อ จั่งใดนี่ล่ะครับแต่ว่าอาจสิแม่นคือคือทรงคืออยู่ครับเพราะว่าลาบตัวนี้ เพราะมันบ่แม่นนกใหญ่นะครับเนาะ แม่นนกใหญ่นกน้อยสับใส่ก้านกล้วยมันสิเป็นผุย้วยดีเนี่ยครับ อ่าครับ โอเคครับบัดนี้สิไปชำแหละทำการหมัก เป็นหีบเนาะครับเนาะ มาครับบัดนี้ ขั้นตอนการหมักนะครับเนาะ เฮ็ดกินนี่แหละครับตามธรรมชาติ แบบดั้งเดิม ใส่เกลือนิดๆ เพิ่มความหอมจักหน่อยนะครับเนาะเห็นว่าก็ได้ดั้งเดิมก็ตะกี้บ่มีซอส <laughs> ซุมื้อคันมันมีแล้วก็ใส่จักหน่อย สวัสดีครับไปคนหน่อยสวัสดีครับคนหน่อยครับ คนหน่อยช่วงนี้ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ยังมีเสียงเอฟเฟกต์จักหน่อย นั่น อ้วนโอ้ยแฮงเว้าแฮงเปิดคักเอ็กโคน <laughs> ครับหมักจักหน่อย เดี๋ยวหมักจะข้าวนะครับเนาะ หมักไว้หมักไว้ เด็กอย่างเฮาอยู่ไส เด็กอย่างเฮาอยู่ไส เอาละครับวันนี้ไปทดสอบเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะเอา เอางาม เอางามไปเทสเนาะครับเนาะเอางามไม้ไปเทส เขาถือว่าเขาท่าอยู่ครับ ยางก็บ่ได้เปลี่ยนเนาะครับเนาะยางก็คือยิ่ง ยิงเป้าเอาวางไว้เอาวางไว้ เด็กใส่เหล็กยางนะครับเนาะยางก็ยิงเป้ามาหลายนัดแล้วครับมันก็สิกะอ่อนก็ยืดเนี่ย พอออกสนามจริงก็อยากเป็นแบบ <laughs> ก็อยากแป๊กๆเล็กน้อยอยู่ครับเพราะว่าบ่ได้มีเวลาครับ มีเวลาสิไปเฮ็ดคลิปเต็มๆลองเบิ่งอยู่ครับกับงามหงส์มังกรครับแต่บ่รู้ว่าสิใช้ยางตัวใดครับ สิใช้ยาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่าสิใช้ ศูนย์จุดหกห้า ศูนย์จุดหก ก็มีครับนำผมอยู่ครับอยู่นำผมตอนนี้ครับอันนี้ใช้ยาง ศูนย์จุดหก นะครับยิงตัวนี้ ตัวนี้ใช้ยาง ศูนย์จุดหก ยิง ครับ เดี๋ยวหมักไว้จะข้าวกันครับเดี๋ยวสิ ทำการเบิ่งเตาเบิ่งถ่านก่อนครับ ให้มันเข้าพริกเข้าเกลือเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน ครับผม ครับ หมักเรียบร้อยครับบัดนี้ เอาง่ายๆครับมีซอสมีชูรสมีเกลือนะครับเนาะมีกระเทียมซ้ำนี่ครับ อ่า ดูกันเลยครับ เมนูบ้านๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ส่วนมากก็มีแต่ทอดนะครับ คนหน่อยมักทอด <laughs> ตาตีบ ผู้บ่าวตาตีบมักทอดครับ นี่มาลองเมนูแฮมๆมึงครับ ย่างก็ย่างลองมึงเทื่อนึงแหละครับ นี่มาลองย่างมึงอีกกรอบๆครับ เน้นๆครับ อ่า เริ่มแล้วครับ เริ่มสีแบบ น่าสนแล้วครับ ของแต้มแคนๆนะครับ อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว สุกแล้วครับพี่น้อง อ่าวันนี้ สบายตาหน่อย จะมากินแล้วครับวันนี้ หากินแล้ววันนี้สิมาตัดยางเตรียมเนาะเนาะอาเทียมื้ออื่น ของยังมาบ่ท่านบ่ท่านได้มาเนาะครับเนาะ มื้ออื่นของท่านได้มา อาเทียได้ไปเลาะ คือบ่บุครับ <laughs> เอากิน แต่ว่า
ไก่
แต่ว่า เออแก้ว เออเออเออกรอบ เอาเขาปั้นเขาใช้น้ำบ่ ปั้นเขาปะ อืม อืมขอทานครับ เนี่ย กระดูกเอาชิมที่หลัก อืม ครับ บ่เขาใช้น้ำเลย ขอทานปะ เริ่มมาข้างเพื่อข้างหลัง หัวมันเนี่ย หัวมันกิน ตัวหน่อยครับ ครับปะ แนวมัก
อย่างว่าท่านได้กิน
แนวมักเพื่อนครับ ตะเกาหนึ่งมักทอดครับ มันนี่มาล่องแบบ
อันนี้เริ่มตัดสินใจอยากกินแล้ว
ฮะ
อันนี้เริ่มตัดสินใจอยาก
เออ
เออ
อืม
อ๋อไม่
ป้อนบ่ กัดเลย
เนี่ยลูก
อ๋อ อือหือเยอะครับ ครับ <laughs> มือฝนตกห้ามครับ ไปเลาะเบิ้งครับ เพชร เพชรหงส์มังกรนะครับเนาะ เพชรง่ามหงส์มังกร หลังจากแปลงโฉมแล้ว ขอท้ายครับ ช่วงนี้กับว่าได้ ล่าครับ งานรัดโต ใช่ปะ อื้อหือ ทุกๆเลยหัว หัว แล้ว แต่ว่า